สวัสดีครับกิจพ่อค้าปลาน้อยครับ ครับ ก็มาถึงหลักข่ายนะครับออกมาสายเหมือนเดิมครับวันนี้ครับ นะครับ มาถึงข่ายแล้วครับห้าเซนครึ่งนะครับ นี่ครับเป็นข่ายห้าเซนครึ่ง ดูกันนะครับข่ายห้าเซนครึ่งจะติดปลาอะไรครับ นี่ครับนี่ ตรงนี้น้ำจะไม่ค่อยนั้นครับน้ำยังเสียๆอยู่นะครับ นี่ครับปลาหมอตาลนะครับ ตายแล้วนะครับนะฮะ ตรงนี้น้ำไม่ดีครับนะครับ ให้ดูนะครับนี่ครับห้าเซนครึ่งครับ นี่ครับ ปลาซ่าก็มีครับปลาหมอตาลเนี่ยครับ นี่ครับติดเยอะติดเยอะครับ นี่ครับปลาหมอตาลนะครับห้าเซนครึ่งตัวเล็กครับ สองนิ้วสามนิ้วครับสามนิ้วนี่ครับ ติดดีครับแต่ว่า น้ำยังเสียอยู่นะครับต้องไปที่ดอนๆนะครับ นี่ครับ ก็ยังมีเงา จมๆอยู่นะครับ ตัวเป็นก็ยังอยู่ครับยังมีเป็นยังมีเป็นครับยังไม่ตายครับติด หัวค่ำก็ตายครับ นี่ครับ ปลาหมอตาล ติดมาเรื่อยๆนะครับติดมาเรื่อยๆนะครับ ห้าเซนครึ่งครับโอเคครับเดี๋ยวเรา เราขายครับก็เดี๋ยวจะให้ดู ข่าย พวก แปดเซนเจ็ดเซนด้วยนะครับที่ลงไว้นะครับ ครับเดี๋ยวจะล็อกข่ายกันก่อนครับ เนี่ยกลางทุ่งครับ โซนนี้ เงียบๆครับ เขาเข้าน่าจะเข้าบ้านกันแล้วนะเหลือเราเนี่ยเพิ่งออกมานะครับ ครับก็เลาะข่ายเสร็จแล้วนะครับ นี่ ข่ายเสร็จแล้วครับ ก็ กำลัง จะพายกลับนะครับพายกลับ มาตามลมก่อนนะครับ ผลงานวันนี้ครับนี่ครับ เหมือนเดิมครับ ก็มี ปลากระบอกครับปลาสร้อยปลาสร้อยหัวแข็งนะครับเนี่ยมันก็ปลากระบอกเนี่ยปลาซ่านะครับปลาซ่า ปลาซ่านี่ครับนี่ก็ติดเยอะครับ ปูก็ปู เนี่ยครับ เก็บเก็บมาครับปูติดเยอะเหลือเกินครับ เนี่ย ติดขายครับจับจับมาเก็บมาครับปู นี่ครับกล้าม เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ขายกลับบ้านสองผืนนะครับตัวนิน เห็นไหมฮะ นี่ครับตัวนิน ก็มีทั้งใหญ่ทั้งเล็กครับ สิบสองเซนก็ได้สามตัวครับวันนี้ นี่ครับตัวใหญ่หน่อยครับ นี่ฮะ ภารกิจประจำวันครับ ข่ายเสร็จกลับบ้านครับไปสางข่าย แล้วก็มาลงใหม่ แล้วก็วันนี้ก็วันศุกร์นะครับออกตลาดนัดด้วยนะครับ นี่ครับ หลบลมมาครับหลบลม ลม นะครับก็มี พวกป่าข้างๆนะครับก็ช่วยบังคลื่นบังอะไรนะครับบังลมเราก็พาย พายเรือง่ายหน่อยครับ กล้วยปีนี้ก็บางนะครับไม่ได้ปลูกครับเพราะว่าน้ำท่วมนะครับนี่ก็เป็นกล้วยเก่า ครับที่เจ้าของเขา คนทำนาเขาดูแลไว้นะครับ เขาไม่ได้ปลูกเพิ่มนะครับนะครับ กล้วยก็ท่วมครับ นี่ สโหนเหมือนเดิมครับนี่ครับสโหน นี่ก็ฝักสโหนครับ ฝักมันนะ เม็ดเยอะนะครับนี่ครับ ครับเม็ดสโหนนะครับ ฝักสโหนครับ บ้านครับเก้าโมงกว่านะครับเก้าโมงกว่า ครับ โอเคครับ ก็ ขอจบแต่เพียงเท่านี้ครับถึงรถแล้วครับถึงรถแล้วครับที่จอดรถแล้วนะครับจบแต่เพียงเท่านี้ครับขอบคุณที่ติดตามรับชมครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับให้กำลังใจกันมาด้วยนะครับ ก็ยังรอนะครับ รอเงินก้อนแรกอยู่นะครับ จาก YouTube ครับยังไม่ได้ ขยับไปไหนสักทีครับ รายได้มีน้อยมากครับนี่ครับก็ ทำบ้างหยุดบ้างแล้วก็ นะครับ นี่พอดีหน้าน้ำมาก็ได้ลงขายก็ได้ทำคลิปอะไรลงครับ ซึมซับดูบรรยากาศนะครับ น้ำท่วมทุ่งครับ ปีนี้น้ำก็ไม่เยอะนะครับสามารถ ขับมอเตอร์ไซค์เข้ามาได้นะครับ ถ้าท่วมถนนหมดก็ต้องพายเรือไกลครับอ้อมไกลครับ เนี่ยครับ ถึงที่จอดรถแล้วครับก็ขอบคุณครับที่ติดตามรับชมครับอีกครั้งครับ ขอจบแต่เพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ